ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมช่องละออง channel นะคะค่ะแอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยงเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับป้าจันอีกรอบนะคะท่านผู้ชมจากจอมปลวกกันนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะป้าจันก็กำลังจุดธูปเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหวานนะคะวันนี้แอดมินนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาขอโชคขอลาภนะคะที่ จอมปลวกนะคะกับป้าจันนะคะท่านผู้ชม
คือหาบ้านจิงโจ้ที่เธอ มองอย่างนั้นโอเค
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องดูตัวเลขกับป้าจันกันนะคะ
คุณก็อันอย่างเป็นไง
อ๋อ
คุณคือจะ756นะ คุณคือไงเป็นไร
อ๋อเห็นเมื่อวานใช่ไหมคะป้าจัน
ก็เองคน756
มองเห็นเป็น756บอกป้าจัน ไหนเลข7อยู่จุดไหนคะป้า
ก็ยังก็
คุณป้าช่วยชี้ชัดๆบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะคุณป้า756
แล้ว
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะตรงจุดนี้ป้าจันก็มองเห็น3ตัวนะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็น756นะคะท่านผู้ชมคะก็ส่องไปกับป้าจันกันนะคะเผื่อว่า จะมีโชค
เส้นจิต
กับป้าจันกันนะคะค่ะ
อาทมนู่นมันก็จะนุ
ทำไม
นี่มันเปลี่ยนทำไมอันเซอร์ละสิ่งอันนี้สิ่ง
อ๋อวันนี้มองเห็นเป็นตัวไหนป้าจัน
37
37 2ตัวก็37เนาะ3ตัวก็756ใช่ไหมคะป้า
มันก็ได้เราเสียเอาลูกตาเลย
อ๋อ
อันนี้737นะ เซอร์756อันนี้737
อ๋อเมื่อวานมองเห็นเป็น756พอวันนี้เห็น737
ឃើញអី ឃើញអីនោះ
ឃើញលេខ51
មកសើឡើងតែឡើងឡើងគ្នារឡើងปุ๊บคุณឃើញ756
756เนาะสามตัวเนาะ
ใช่เหรอสามตัวอย่างน้อยก็ลง
ค่ะ จ้ะ
นี่ใจบ้านนี้นะ
สามตัว756กับ37เนาะป้าจันเนาะ
บอกพี่ทูนะ 37
ไม่ต้องเอาเยอะ จ้ะ สองตัวก็37นะคะท่านผู้ชมก็ส่งไปกับป้าจันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าป้าจันก็ถูกเกือบทุกงวดนะคะท่านผู้ชมก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าจะมีโชคมีลาภไปกับป้าจันนะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณลุงก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
จากคุณลุงอยู่บ้านอะไรคะคุณลุง
อยู่บ้านสนวน
อยู่บ้านสุนวลเนาะ
เออ
ค่ะแอดได้ข่าวมาว่าคุณลุงโชคดีใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ
ถูกตัวไหนคะคุณลุงพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ถูก 22นั่นแหละ
อ๋อถูก22
เออ
อ๋อแล้วคุณลุงได้เลขมายังไงคะคุณลุง
เอาก็เขามาฝังเขามาบอก
คุณลุงฝันเหรอคะ
ลูก นะ
อ๋อฝันเองใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
ฟันเขามาบอกว่า22
ฝันว่ามีคนมาบอกใครมาบอกคะคุณลุงผีหรือว่า คนหรือว่าอะไร คะ
เหมือนคนแหละ แต่ว่าแก่ๆหน่อย
อ๋อฝันเห็นคนแก่มาบอกตัวเลขใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อบอกตัวไหนบ้างคะคุณลุง
บอกตัวนั้นแหละ22นั่นแหละ
อ๋อบอก22เนาะคุณลุงเนาะ
บอกสองครั้ง บอกสองครั้ง
บอกสองครั้ง
สองครั้ง
บอกในความฝันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ถูกเยอะไหมคะคุณลุง
101
โอ้โชคดีเนาะคุณลุงเนาะจ้ะ
<laughs>
คุณลุงก็นอนฝันนะคะท่านผู้ชมคะก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนแก่เนาะ
ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยแหละ
โอ้ผู้ชายบอกคุณลุงอ๋อมีผู้ชาย
ผู้ชาย
คนแก่เนาะคนมีอายุเนาะคุณลุงเนาะ
คนแก่
มาเข้าฝันบอกตัวเลขให้ซื้อ22ใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่
อ๋อค่ะก็เลยโชคดีไป100 บาทเนาะคุณลุงเนาะถูก 22 100 บาทนะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ 100 บาท
แล้วเมื่อคืนฝันหรือยังคะคุณลุง
ไม่ได้ฝันยังไม่ฝันเลย
อ๋อยังไม่ฝันเนาะ
ยังไม่ฝัน
ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวแอดจะตามตัวเลขคุณลุงให้กันนะคะท่านชมค่ะเดี๋ยว
ใกล้
รอ ลุ้นกับคุณลุงอีกรอบนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าคุณลุงจะฝันดีหรือว่าเดี๋ยวแอดจะตามตัวเลขคุณลุงให้กันนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภกับป้าจันอีกนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดก็มานั่งเล่นกับป้าจันนะคะแล้วก็มีลูกพอกนะคะท่านผู้ชมก็หล่นลงมาเสียงดังมากๆนะคะท่านผู้ชม ก็เลยไปเก็บมาดูนะคะท่านผู้ชมป้าจันก็มองเห็นตัวเลขด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็อยากจะมาส่องให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ท่านชมคะก็ส่องไปกับเอสและก็ป้าจันกันนะคะ ท่านชมคะ ไหนเห็นตรงไหนคะป้าจัน
6 5อยู่ข้าง
อุ้ย อุ้ยชัดค่ะป้าจันชัดค่ะ ป้าจันมองเห็นเป็นสองตัวเนาะป้าจันเนาะ
สองตัว
จ้ะเห็นเป็น ตัวไหนคะ6 กับ 5เนาะป้าจันเนาะ
6 5
จ้ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมตรงจุดนี้ป้าจันก็มองเห็นเป็น6 กับ 5นะคะ ท่านผู้ชมจากลูกพอกนะคะ ท่านผู้ชมก็เพิ่งหล่นมาใหม่ๆเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
จ้ะก็เลย เก็บมาดูนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็มองเห็นตัวเลขนะคะ ก็เลย มาส่องให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ให้ท่านผู้ชมก็ส่องด้วยสายตาตัวเองด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่าสายตาของแต่ละคนก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วน ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ อุ้ยชัดมากๆค่ะเนาะป้าจันเนาะ6 กับ 5ค่ะท่านผู้ชม ค่ะในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่า เรื่องตัวเลขแอดก็ไม่สามารถกำหนดได้นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ขึ้นอยู่กับโชคและก็วาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมีโชควาสนาคนนั้นก็จะมีโชคนะคะ ท่านผู้ชม ก็ดวงของคนเราก็ จะมีไม่เท่าเทียมกันนะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ท่านชมส่วน ท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องดูตัวเลขกับพี่อีนกันนะคะ ท่านผู้ชมจากกระถางธูปเจ้าพ่อต้นพอกนะคะ พี่อีนก็มองเห็นตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะ
เยียบตัวตกต้องติงตุกตัวไทยเยียบติงตุกตูระปะแกนะตรอายุ
ไหนตรงไหนพี่อิน
อย่านะ
ไรอะทำไมมันตร เคยจะโอม
39ถ้าไม่39ก็79
โอ้ใช่ใช่พี่อินใช่ข้างหลังเป็นเลขเก้าเนาะพี่อินเนาะ
เนี่ยเลขเก้า
ค่ะแอดก็มองเห็นนะคะท่านผู้ชม
เป็น เลขสาม ถ้าไม่สามก็เจ็ด
อ๋อ
แต่ ที่แน่ๆก็39นี่แหละ
39เนาะพี่อินเนาะ39กับ79นะคะท่านผู้ชม ก็ส่งไปกับพี่อินนะคะท่านผู้ชมคะ
39
แต่ว่าเลขเก้าข้างหลังชัดเนาะพี่อินเนาะเลขเก้าจะชัดกว่าข้างหน้าเนาะ
อ่า
ค่ะ
39
39หรือไม่ก็79เนาะพี่อินเนาะ
หรือไม่ก็79
ค่ะ โอ้ชัดมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ส่องไปกับพี่อินนะคะท่านผู้ชมคะตรงกระถางธูปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
39
เนาะ39กับ79เนาะ
39กับ79
สองประตูนะคะท่านผู้ชม
ถ้าสามตัวเนาะอุ้ยทำไมมองเป็นสามตัว
อ๋อสามตัวเป็นตัวไหนคะพี่
อะไรได้
เป็น
เก็บไข่ได้บ้านไข่ไปนาตรอก
นะ
ตัวไหนคะข้างหน้า
เอามานี่หมอเอามา
ไม่ค่อยชัด39นี่แหละ
เอาแต่สองตัวพอเนาะ
สามทำไม39กับ79
อ๋อมองเห็นเป็น39กับ79นะคะท่านผู้ชมคะก็ส่องไปกับพี่อินนะคะท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับพี่อินไหมคะหรือว่าจะเห็นแตกต่างกันนะคะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกแอดแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ
โอ้ยตัวรั่วเนาะอ่ะรั่วดีพวกเวทมุกเอง
แต่ว่าเลขเก้าข้างหลังชัดมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ
แต่ข้างหน้าถ้าไม่เจ็ดก็สาม
เนาะ79กับ39ค่ะท่านผู้ชม
โอเคก็เลย
ค่ะ
<laughs>
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับพี่อินนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะโชคดีค่ะ
จากนั้นนะ ต้องคนถึง
นี่เบอร์นมพวงนี่นักคลิป
พี่จะพวกมองแน่ห้องหกอ่านเตี้ยแน่
มา
ยาวมาเมื่อมานี่หกอ่าน นี่แหละจะอ่านชื่อ
โอ้ยหกงานนะนุ่มปาดเอ๊ะนุ่มจะเป็นนะ
หกอ่านตรงกับนี่หนาเมื่อวัน
โอ้ย
พี่ตู้
ยอมแรกของแม่